อันนี้แล้ว
เฮ็ดโหวตของชำร่วยวะนี่
ของชำร่วย
อ่า
ถ้าเอาน้ำมาให้ข่อยแหน่เด้อขวดหนึ่ง กินยา
อืมแม่ก็ลืมกินตัวนั้น ที่ทำลูก
กินน้ำนำกันก็ได้
บ่ได้สิลูกยาอยู่ในกระเป๋า ที่ของเขาบ่ได้เนี่ยเขาก็เขินแล้วก็
โอ้จะเป็นหยัง
เขาก็แม่
พอได้เงินปันใช้อยู่เดะหั้นถ้าได้
หูอยู่
แม่อันถ้าข่อยเอานี่ไปไลฟ์สดขายก็ได้เดะเนาะ
อืม ได้สดใสต้องต้องมีตัวที่สำเร็จแล้วเป็นจังได๋เนาะมาอ่านดู
อืม
เพราะว่า ขั้นตอนการทำ
แม่ไผยังเฮ็ดแคนน้อยอยู่บ่แม่
ก็อันเมียน่ะจอยหั่นน่ะโอ้โห
ผู้เดียว
แค่เขากระแจน่ะอืม โอ้เราเฮ็ดเทละหมื่น แล้วก็อาศัยหั่นแหละได้กำไรแล้วก็ได้ เพราะว่าผัวมันบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะแล้วก็ขาย
พอ พอถามพอมันถาม
มา
ไม่ได
เหนื่อยเหนื่อยไห้ม
ฮะ
เหนื่อยไหม แม่เล่นอยู่บ่นะพอ
ตามเข้าตู้เย็น
อือๆ
มันถามพอมันถามเพิ่น
อ๋อ รู้ตัวเสียบปลั๊กได้ป่ะนี่ เสียบปลั๊กตู้เย็นนะ
เทียบไปได้ไหม
เสียบแล้วมีคนเสียบแล้ว
ไปอยู่
บ่
อีพ่อแหละ
โอ้ยามพยาบาลเสียบแล้วเนาะ แม่ถอดอันมันหลายพวงแล้วนะจ๊ะ กับย่าแม่เจียแม่อันนั้นแม่สิถอดออกกับเพชรลายมันกินไฟ
มาหุงเอาไปไปเอาอยู่แสมาตำมีหน่วยเดียวอยู่หั่น บ่แม่นอีกิวมาเอาไปตำจนเบิดบ่
โอเค เอาหน้าบ้านเที่ยวมาให้อยู่
เนี่ย
หมากำป้อมแปมแปม เพื่อนพักเลยบริมา พักอย่างนี้ก็สิเป็นอันนั้นวันที่ยี่สิบหกไปลอกตาเอามังคุดกับเมียน้อย พ่อวีพะว่า ห้ามห้ามมาพอพอวันมือค่ะ ห้าม กูไปอันนี้น้อยแล้ว น้อยไม่เจอก็ผีแต่ส่งเฮียนางไก่ผีปลาโลซา
น่าได้ น่าได้ เออมัน
น้อยซักแล้ว
เออเอออ๋อมันเป็นอันนั้น
โอ้มันเป็นกาของเขา
โหวตน้อยโหวตน้อย
เดี๋ยวเอาสำเร็จมาเบิ่งบ่ได้แม่มาให้
พวงกุญแจ เออเอามาลดแล้ว มาเสียบกัน
สนใจสั่งได้เด้อครับของชำร่วย
ของชำร่วยงานแต่งของเอาไปขายเป็นพวงกุญแจ
งาน งานแต่งงานบุญงานบวช
ห้อยกระเป๋า
มีแคนน้อยพร้อมเด้ เฮ็ดอยู่บ่
มีคนอื่นเห็น
เฮ็ดอยู่นะปูเฮ็ดอยู่ เอากระเป๋าออกมานะ นี่ขนมขนมบ่ อ่ะขนมด้วยเหรอ เอายามากินก่อน
ไปเอาน้ำแม่แม่เขาแล้วบ่
บ่แม่ยังไปกินเอาดอกแม่เสียนั่น
เด้สั่งอยู่
ยาแม่อยู่นี่สิ
คันคอคันคอห่อนไหน
มันก็ออกน้ำมันนั่นตัว
อะ อย่าง
โซ่สักแม่ไอไอไอ
โอ้ยเป็นอย่างเนาะ
เป็นหยังว่าไปเลิก
รูดไปตัดเอา
บ่ตัด
เนาะ
เอาเลี้ยวๆไปเลยสิบนาที ให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าการการบอกจะบอกหยังแหน่
แต่หันว่ามันคือว่ามั่วไปนะ
ว่าเป็นหยัง
ตัดออกบ่
โซ อ่า
มือสมังเกาได้เลย อันนี้เขาก็เลี้ยงตามลำดับมัน ถ้ามันเพียงกันเขาก็ดันขึ้น
ยางหัดไว้บ่
หัดสามเทียหัดเพื่อให้มันแน่นให้กาวติด พอเขาสิมาเฮ็ดหัวเขานี่เขาก็มา พออย่างมาแบบนี้แล้วแล้วเขาก็จับทรง
อ่า
จับทรง หันด้านที่ด้านที่มันสวยๆขึ้นข้างบนอ่ะ
เป็นพวงกุญแจบ่เลยเป็นพวงกุญแจ
พวงกุญแจ
รูปโหวต เอาจัดทรง
พวงกุญแจโหวตจัดทรงตอนที่มันยังมีกาวอยู่อ่ะจัดทรง
ยังไง ใจไปเนาะ
ประมาณนี้
เอาเอาเข้าเครื่องตัดบ่เนี่ย
แล้วเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ทำทำหัวมันทำเป็นให้มันเป็น วงวงรีอ่ะแหลมๆขึ้นนิดนึงแล้วก็ เอาขี้สูตรอ่ะขี้สูตรหรือชันลงค์อ่ะแปะข้างบนแล้วก็อันนี้ก็ทำลาย
เอาแล้วเอาแล้ว ภาษาบ้านเฮาก็ได้
ทำลายทำลาย
ทำลาย
อืม
ทำลาย
อืมไปทำลายมันหยัง
ทำลาย
ทำลายหลักฐาน
ทำลาย
<laughs> ทำเป็นลวดลาย
ทำลาย
เออทำเป็นลวดลาย
ทำลายบุ อันนี้ไปห้อยไหมโซ่เนี่ย อันนี้เสร็จแล้ว
เป็นอาชีพมาตั้งแต่รุ่นใดแล้ว
รุ่นใดแม่
หลายรุ่นแล้ว แต่ความแค้นของมันมีส่วนหนึ่งอยู่ พระเจ้าอัน
มันมีพินหน่อยบ่พินหน่อย
พิมพ์ก็ต้องไปทายอยู่โรงพิมพ์เฉพาะ
เดี๋ยวพวกกุญแจพิน
ไม่เคย
บ่เคยมีมันบ่เอ้าเฮาก็ลองเป็นเจ้าแรกแล้วมึงบ่
อืม
แต่ว่านั่งเจ้าเพิ่นเอาไปเฮ็ดตุ้มหูขายตัวนะ
สิ
อ๋อเนี่ยบวชน้อยๆน่ะ
เอ๊ะ ตรวจ
แม่เห็นน้ำหูแพทย์อุไรอยู่มั้งค่ะ
ตรวจจิว
บวชจิ๋วเอาไปเฮ็ดตุ้มหูค่ะ
อืม
งามดีได้แล้วล่ะ อันนี้ตัวสำเร็จสำเร็จแล้วก็ห้อยไหมใส่ด้วยนั่นตัวเฮ็ดบนนั้นนี่ตัดไหมห้อยแล้วก็ว่าสำเร็จแล้ว
นี่พี่น้อง
หายาง
ก็สิเป็นแท็กซี่ พวงกุญแจนี่เนาะเป็นโหวต
เออแล้วก็ใส่ไหมบัดนี้อันไกลอยู่หั่นนะตัดล้อมือดูตัว
ก็จะมี
ห้อยไว้ ไอ้สองสามอันนี้ก็เศร้า
ไม้ไม้สีประดับประดับเป็นพวงกุญแจ สนใจสั่งได้เด้อพี่น้องราคาเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้ รับทำขั้นต่ำเท่าไหร่
ขั้นต่ำสองร้อย
สองร้อยอัน
สองร้อยชิ้น
สองร้อยชิ้น อันละเท่าไหร่
อันเท่าไหร่คะแม่
ก็มันนั่น
ราคาส่งกับราคา
ราคา ราคา
สอง
สิบบาทว่านะภาษาว่าสิบบาท
สิบบาท
ผมราคาส่งสิบบาท
ใช่
สองร้อยชิ้นขึ้นไป
ราคาขาย
ใช่
ชิ้นละสิบบาท
ถ้าราคา
ชิ้นละสิบบาท
ราคาขายเลยส่งมา
ราคาส่ง ราคาขายก็คือปีกไงแม่ ซื้อซื้อเป็นชิ้นอะ
ขายปีกน่ะขายปีก สิบบาท
สี่สิบบาท ถ้าราคาส่งก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ
แต่ถ้าราคาส่งก็
ลอง เข้ามาคุยกัน
พิเศษมาคุยกันอ่ะ
ได้ อ่าพิเศษราคาพิเศษนี่
อืม
ทำเป็นลวดลายนะ
ห้อยไหมใช้เจ็ดสองสามบาทนะนะ
โอเค
เอาเจ้าหูจักว่าไหมนี้งามมันงามมาดู
อืม
อ่า
โอเค
ทำเป็นอย่างนี้
กินได้ยา มึงครัวเขาดูหน่อย
ไม่เป็นไร
ตัดออกนะ
เป็นยัง
จ้าไม่ยัง
ในลูกทุ่งเพิ่นแฮงคนเพิ่นแฮงมักคิดฮอดบ้าน
บรรยากาศแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
บรรยากาศมาฝากพร้อมอยู่ตรงไหนตรงนาคือเก่า
ในบ้านทำไม
เอาสีอะไรดีสีม่วงกับสีสีนี้ดีไหม
สีเขียวออกกับส้มกับม่วงแล้วแต่
มากสีแดงกับสีนั่นก็
แต่แม่ค้าจัดให้
สีแดงกับสีม่วงใช่ไหม
สีแดงกับสีเขียวอ่อนไม่ต้องอ่อน
สวยๆ สนใจสั่งได้นะครับ นี่ แต่อันนี้มีออเดอร์แล้ว
ออเดอร์แล้วหาร้อยชิ้น
มีออเดอร์แล้วห้าร้อยชิ้นนี่ มีออเดอร์แล้ว สั่ง ไปแบบว่า
ก็คือ ถ้าสั่งก็สิเป็น pre-order ค่ะ
สั่งเป็น pre-order เนาะ
pre-order เต็มที่เท่าไหร่แม่ เต็มที่จักมือเฮ็ด pre-order นี่
อาทิตย์หนึงแล้วเจ็ดวัน
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งสัปดาห์
แล้วแต่จำนวน
ต้องแล้วแต่
แล้วแต่จำนวน
แล้วแต่จำนวน
จำนวนเนาะ
เออบริวารนั่นแล้วบ่บ่ได้ระบุแล้วจะห้ามไปธุระทุเรื่องมันกับบ่แล้ว
ถ้า ขั้นต่ำก็
เอาเอากะเอาพอดีงามนะ
ขั้นต่ำสองร้อย
สองร้อยอ่ะ
ประมาณนี้ได้ไหมนะ
ถ้าถ้าเป็นร้อยหนึ่งได้ไหม
งามโพด
ร้อยหนึ่งได้
ไม่ใช่ทำอย่างนี้
อ๋อเรียกว่า
บ่แมน ต้องห้อยละห้องกะเนี่ย
อ๋อแล้วค่อยตัดเอา ไม่ได้ทำนาน
ตัดดูป่ะเนี่ย
อ่า
แล้วก็มัดเนี่ย
เป็นพวงกุญแจแบบนี้ค่ะ
เอาสีอื่นนั้นมาเนี่ย สองสามอันไว้ เพราะว่าซุมนี้เพิ่นบ่ได้อันนั้น
หลากสี
เพิ่นบ่อันให้อันมัดให้มาเอาแต่พวงใส่นะ
อืม
เพิ่นสิไปเฮ็ดต่างหาก
อ๋อเขาบางคนก็เอา
บ่มักบ่มักห้อย
บางคนบ่ถ้าทางสร้างเป็นของชำร่วย
เจ้เจ้เจ้ไทยนี่เพิ่นบ่เอาอันนี้จักเพิ่นสิไปใส่หยัง
อืม
เพิ่นสิบ่
แต่ว่าเพิ่นบ่เอาไหม
ถ้าเป็นของชำร่วยปึ๊บเขาก็สิใส่ป้ายชื่อว่างานนั่นงานนี้
ค่ะค่ะแม่น
อืม
แม่นอยู่ค่ะ
อะหยังประมาณนี้ก็สิอีกราคาหนึ่ง
ก็คือทำทำเป็นซองเล็กๆใสๆไง
ค่ะใช่
ทำเป็นซองเล็กๆแล้วก็
เพิ่นสิไปติดสลักเอานะ
เป็นของชำร่วยงานต่างๆนะใส่
อืม อืมอืมอืม
ชื่อคนนั้นคนนี้งานแต่งงาน บุญงานบวชอะไรอะ บวช ถ้าเราทำเราก็จะทำเป็นอย่างนี้ ครับ โบวช ไม่ได้เอาแคนน้อยมาใส่ด้วยนะ
เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมีแคนน้อยพวงกุญแจมาให้ดู ให้หน่อยพวงกุญแจมาให้ดู
เออจังค่อยอันเอานำมันหน้าหน้าอันหน้าโพหาเรามีไว้
แล้วหยิบมาให้หน่อย
เราต้องมีไว้อยู่แล้ว
หยิบมาถ่ายคลิปอันนี้
ไม่แค่นี้พอเนาะ
ก็เอา
วางกุญแจ
เกี่ยวมาตัดเป็นอันนั้นมากะครับแป๊บนึง เราบ่เอาเลยเราเอาเมินโหวตของนึงเราบ่เราบ่เอาใหม่เลย
นี่ค่ะ
มีคนสั่งฮอดหมื่นชิ้นอยู่บ่
มีมีก็ยังว่าวังหนึ่ง
นี่
โอ้โหหมื่นชิ้น
ว่าปีใหม่น่ะ
หนึ่งหมื่นชิ้น
หนึ่งหมื่นชิ้นนี่เป็นออเดอร์
นับไป ชิ้นละสิบบาทราคาส่ง
ประดับไว้ ราคาส่งชิ้นละสิบบาท
ราคาปลีกก็แล้วแต่ ว่าเขาจะคนที่สั่งออเดอร์จะไปขายราคาเท่าไหร่ แล้วแต่
ก็เอาไปจำหน่ายต่อแต่ส่วนมากเขาเอาไปเป็นของชำร่วยนะ
อืม ใช่
ของชำร่วยงานแต่งงานบุญงานบวช
งานแต่งงานบวช หรือว่าเอาไปทำเป็นเครื่องประดับก็ได้เอาไปทำเป็นต่างหูอะไรเงี้ยตอนนี้กำลังเริ่มทำฮะ
อ่าลองลองใส่ ลองใส่หู <laughs>
<laughs> สวยไหม
บ่เห็นบ่เจติ๊กต็อกยังอาทิตย์เขาหน่อยอะนะใช่หัว
เออ ที่เขาสา
อ่า นี่ครับ เดี๋ยวสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงเนาะ เอาให้ได้ออเดอร์หลายๆก่อน สิมาถ่ายอัปเดตเรื่อยๆนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะ ค่ะ
นี่จะไล่ไล่ถ่ายทอดสดให้เบิ่งเลย
ค่ะ